เขาเข้ามาปากช่องตอนเช้าก็ไปกับเขาที่ อยู่หนองจอกพอท้องลูกคนที่สองก็เลยขอย้ายเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนบ้านปางแก พออยู่ ปางแกก็มีความสุขดีแล้วเจอผู้บริหารสองท่านก็เป็นผู้บริหารที่ ใจดีเหมือนกันกับที่อยู่หนองจอกเราก็เลยไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นเพราะว่าครอบครัวเราก็อบอุ่นเรามาอยู่ที่โรงเรียนเราก็อบอุ่นทั้งเพื่อนน้องพี่ก็มีความรักให้กันและกันตลอดมาแล้วก็ที่โรงเรียนนี้ตอนนี้เขาก็จะมีแต่น้ำเขียวให้กัน น้ำเขียวน้ำแดงถ้าอยากทราบก็ ขอความกระจ่างกับท่านผอ.สมพลได้ว่าน้ำเขียวน้ำแดงคืออะไรเพราะว่ามีเวลาน้อยที่จะอธิบายก็รู้แต่ว่าทั้งครูทั้งนักเรียนทั้งเพื่อนๆครูด้วยกันก็จะมีแต่น้ำเขียวให้กันในแต่ละวัน